ถึงตอนนี้เชื่อได้ว่าหลายคนคงลุ้นแบบรายวันเลยนะคะว่าจะมีการล็อกดาวน์ทั่วประเทศแบบตอนต้นปีอีกหรือไม่ เพราะว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจเนี่ยยังหลอกหลอน ตอนนี้ยังฟื้นฟูแล้วก็ยังฟื้นฟูยังไม่ได้เต็มที่นะคะ ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นอีกครั้งสำหรับการล็อกดาวน์จะเป็นยังไงคุณนันทินี
น่าจะแย่เลยนะคะ แล้วก็ถ้าอ่านใจรัฐบาลเนี่ยไม่น่าจะมีการล็อกดาวน์มากถึงช่วงต้นปีนะคะ แต่น่าจะเป็นจุดๆไป ซึ่งถามว่ามากแค่ไหนก็ดูว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจหรือเปล่านะคะ อย่างเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยมีการประเมินแล้วว่าผลกระทบอยู่ที่ 4-6 หมื่นล้านบาทเลยค่ะ แม้มีการล็อกดาวน์จังหวัดสมุทรสาครชั่วคราวนะคะ แต่ก็ยังพบผู้ติดเชื้อกระจายตัวไปในหลายจังหวัดของไทยค่ะ แน่นอนค่ะกำลังถูกจับตาว่าจะมีพื้นที่ถูกล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นหรือไม่ แล้วก็จะนานแค่ไหนถึงจะเอาอยู่ค่ะศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะประเมินผลกระทบทางเศรษฐกิจหลังเกิดการระบาดรอบใหม่นี้นะคะพบว่าเสียหายค่ะ 45,000 ล้านบาท ย้ำนะคะขีดเส้นใต้นี่เป็นตัวเลขเพียงแค่ 1 เดือนเท่านั้นถ้าเราควบคุมได้ 45,000 ล้านบาทมาจากไหนนะคะ 13,000 ล้านบาทเป็นเรื่องของการชะลอการบริโภคสินค้าประมงแล้วก็อาหารทะเลในระยะสั้นค่ะ 15,000 ล้านบาทเป็นการชะลอกิจกรรมช่วงปีใหม่นะคะเป็นตัวเลขเฉพาะพื้นที่กรุงเทพค่ะและก้อนใหญ่สุด 17,000 ล้านบาทนะคะเป็นเรื่องของการชะลอการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศค่ะตัวเลขก้อนนี้เนี่ยคิดเป็นถึง30%ของรายได้ท่องเที่ยวช่วงเวลา 1 เดือนนะคะตรงนี้ต้องย้ำอีกว่าเป็นกรณีที่ไม่ได้มีการประกาศห้ามเดินทางข้ามจังหวัดค่ะ ตัวเลขที่ว่านี้นะคะใกล้เคียงกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะประเมินว่าภาพรวมตอนนี้ที่ได้รับผลกระทบก็ประมาณ 45,000 ถึง 60,000 ล้านบาทนะคะก็ถือว่ายังไม่มากแต่ถ้ามีการล็อกดาวน์และใช้มาตรการเหมือนช่วงต้นปีจะส่งผลให้ GDP ค่ะอาจติดลบถึง12%แต่ก็ยังเร็วไปที่จะประเมินแบบนั้นส่วนหนี้ครัวเรือนค่ะจะสูงขึ้นหรือไม่ก็ต้องดูจากระยะเวลาที่ได้รับผลกระทบค่ะ
เรามองว่าปีนี้หนี้ครัวเรือนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 88% ของ GDP และปีหน้าพอเศรษฐกิจเริ่มฟื้นเนี่ยหนี้ครัวเรือนจะลดลงเหลือ 84% ของ GDP เหตุผลเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเริ่มฟื้นมาครึ่งปีหลังอย่างเด่นชัด จึงทำให้การลดหนี้ครัวเรือนเนี่ยยังทำได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกกันว่าตอนนี้เศรษฐกิจเนี่ยเริ่มปรับตัวดีขึ้นในบาง sector และพร้อมจะขยายตัวเป็นบวกในไตรมาสที่ 2 ทิศทางเหล่านั้นยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนาะ
ประธานกิตติมศักดิ์สมาพันธ์ SME ไทยค่ะเล่าให้ฟังว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจไม่ค่อยลงทุนใหม่นะคะเน้นขายของที่มีอยู่ในคลังสินค้าแล้วก็ตั้งใจเลยว่าเดี๋ยวต้นปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวลงทุนใหม่แล้วแต่เมื่อเกิดการระบาดของโควิดรอบใหม่เนี่ยนะคะก็เลยทำให้ไม่มั่นใจเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจรวมถึงภาระหนี้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะทั้งที่กลุ่ม SME เนี่ยก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควรในเวลานี้ค่ะ
คือตอนนี้เราเริ่มมานับ เงินสดที่เราได้มีโอกาสอาจจะเก็บสะสมลดดอกเบี้ย OD ไว้ แล้วก็ ค้าขายเพียงแต่ยังไม่ต้องไปจ่ายเพราะช่วงถ้าจ่ายเนี่ยก็น่าจะติดลบอะค่ะทีนี้ก็กำลังดูว่าแล้วถ้าปีหน้าล่ะ ถ้าสมมติว่าไม่ได้ค้าขายอะไรได้ดีอีกเราเอาเงินก้อนเก็บตรงเนี้ยทยอยจ่ายเนี่ยไปได้กี่เดือน SME จะพยายามถ้าทั่วๆไปนะจะคิดอย่างนี้แล้วว่า cash ที่มีอยู่ จะ flow ออกไปได้กี่เดือนถ้าไม่ได้มี income อันนี้ก็เริ่มคิดเพราะว่ารัฐบาลอาจจะไม่ยืดอายุการผ่อนผันพักชำระหนี้
นอกจากธุรกิจรายย่อยต้องเตรียมรับมือนะคะ ธุรกิจรายใหญ่ก็มีแผนเหมือนกันค่ะ อย่างบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นที่วางมาตรการสำหรับพนักงานที่ทำงานในโรงกลั่นจะควบคุมให้อยู่ในพื้นที่ รวมไปถึงการชำระเงินแบบไร้สัมผัสด้วยนะคะ ส่วนการบริหารธุรกิจในปีหน้าจากผลกระทบของโควิด -19 ก็มีการวางแผนในกรณีต่างๆเอาไว้แล้วค่ะ
การล็อกดาวน์ในทั่วโลกนะครับผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็น second wave third wave หรือ fourth wave ในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็จะทำให้การบริโภคผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะน้ำมันเครื่องบินนะครับแล้วก็น้ำมัน เบนซินต่างๆเนี่ยก็ยังมีความตึงตัวหรือว่ามีแรงกดดันพอสมควรนะครับซึ่งก็จะส่งผลทำให้ค่าการกลั่นเองก็ยังจะมีแรงกดดันพอสมควร
เหตุการณ์ระบาดรอบใหม่ตอนนี้นะคะทำให้แบงก์ชาติหารืออย่างใกล้ชิดกับสถาบันการเงินค่ะติดตามแล้วก็ประเมินความเสี่ยงของลูกหนี้พร้อมตั้งศูนย์ติดตามช่วยเหลือลูกหนี้เป็นกรณีพิเศษด้วยนะคะแต่แบงก์ชาติไม่มีนโยบายกลับไปใช้มาตรการพักหนี้เป็นการทั่วไปนะคะถึงแม้ว่าจะมีการล็อกดาวน์ก็ตามหลังพบว่าลูกหนี้ส่วนใหญ่สามารถที่จะกลับมาชำระหนี้ได้ดีขึ้นแม้จะเป็นการชำระแบบมีเงื่อนไขด้วยนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยภาพรวมการชำระหนี้ที่ขอรับมาตรการนะคะทยอยลดลงค่ะจากเดือนกรกฎาคมนะคะ7,200,000 ล้านบาทก็มาอยู่ที่6ล้านล้านบาทในเดือนตุลาคมนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นลูกหนี้ธุรกิจด้วยเช่นกันค่ะ
ปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกหนี้แต่ละรายมันยังมีช่วงที่พักได้ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของลูกหนี้แต่ละราย แต่จะไม่มีแบบเป็นการปูพรมหมดเหมือนสมัยก่อนนี้ก็อาจจะไม่ตรงจุด นะคะ แล้วก็เราก็ตอนนี้ระบบของแบงก์ตัวลูกหนี้เองก็มีช่องทาง แล้วก็รู้ช่องทางต่างๆ
การชำระหนี้ที่ได้มากขึ้นเนี่ยนะคะยังสะท้อนถึงความเปราะบางที่น้อยลงด้วยนะคะลูกหนี้ธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะปรับโครงสร้างหนี้ได้อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ลูกหนี้รายย่อยเนี่ยสามารถที่จะกลับมาชำระหนี้ได้ถึง70%ค่ะและถ้าเราไล่ดูตั้งแต่ต้นปีมานะคะมาตรการทางการเงินของภาครัฐค่ะจะเห็นได้ว่าช่วงต้นปีเนี่ยก็เป็นเรื่องของการทำแบบเร่งด่วนปูพรมนะคะแต่หลังจากนั้นครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของมาตรการเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นค่ะทีนี้ถามเรื่องของงบประมาณในการดูแลเศรษฐกิจนะคะก็ต้องบอกว่าตอนนี้รัฐบาลยืนยันค่ะว่ายังมีเงินในการที่จะดูแลเศรษฐกิจนะคะคุณวราวิทย์คุณจิรชาตาค่ะซึ่งมีการตั้งงบประมาณอยู่แล้วในงบกลางก็มีรายการพิเศษ 40,000 ล้านแล้วก็ยังมีพรก.กู้เงินอีก1ล้านล้านบาทที่รอจะช่วยเหลืออยู่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ